มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องจันค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำการนะคะเช็คฟิตพี่เพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะคะที่จะมีคิวชกค่ะคู่เอกนำรายการค่ะจะชกกับทางด้าน มหามงคลอะไรใช่ปะ มหามงคลนะคะไอ้ที่กูจำชื่อไม่ได้เลยนะเพเพเพชรนะมหามงคลเพเบตหนึ่งหก หนึ่งหกแปดนะคะจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมาพูดคุยก่อนชกนะคะมาสัมภาษณ์เช็คฟิตก่อนชกของพี่เพชรดำดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะพี่เพชรดำ
สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมเพชรดำเพชรเกตเพชรครับ
อืมปีนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าแล้วเป็นคนจังหวัดไหนคะนี่
ใช่ครับ เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์เป็นไงตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมวันนี้มาสงกรานต์ด้วยนะคะนักมวยในค่ายเนี่ยก็กลับบ้านกันหมดนะคะมีส่วนที่มีรายการมวยจะชกเนี่ยก็คือซ้อมอยู่ปกตินะ ไฟนี้จะกลับทางด้านมามหามงคล
ใช่ครับผม
ไฟล่าสุดเนี่ยเราเจอใครมาคะ
เจอกล้องเกียรติครับ
เป็นไงครับผล
ก็ชนะครับ
ชนะคะแนนมาเป็นไงเหตุการณ์วันนั้น
ชนะคะแนนครับ อ่า <laughs> บอกไม่ถูกครับ
บอกไม่ดูนะแต่ว่าก็
ครับผม
ชนะคะแนนมาเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะไฟนี้ การมาเจอกับทางด้าน มหามงคล
ครับ
ชื่อมหามงคลใช่ป่ะ
ใช่
โอเคมหาไฟนี้เจอกับทางด้านมหามงคลเป็นไงเคยเจอมาไหม
ครับ ไม่ครับ
ไม่เคยเจอเขาเป็นมวยยังไงครับพี่
ก็มวยฝีมือครับ
ฝีมือ
สไตล์ฉีกออกข้างครับ
เฉียวข้าง
ครับ
เรามีการวางแผนแก้เกมไหมคะไฟนี้
ก็เดินบทเดินเบียดไปเรื่อยครับ
ตามสไตล์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราคิดว่าจุดอ่อนของทางด้านมหามงคลเนี่ยตรงไหนครับพี่
น่าจะเป็น ลูกเบียดไปเรื่อยครับเพราะว่า
ถึงเรื่องอาจจะเป็นการระบบหายใจ
ใช่ครับผม
รุนแรงของหมาบางคนนะพี่นะ
ใช่ครับ
เราก็เตรียมวางแผนในเกมเราไปนะ
ครับ
คู่ปั้มคู่ซ้อมไฟนี้มีใครบ้างครับพี่
มีเกมศักดิ์เหนือธรณีแล้วก็พวกวิวครับก็เพิ่งกลับบ้านไปครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเห็นวิวซ้อมที่นี่ด้วยเพิ่งกลับบ้านไปเมื่อเช้านี้ใช่ไหมเพราะเมื่อเช้าก็คนยังเยอะอยู่
ใช่ครับผม
ก็อัดอัดมาตั้งประมาณกี่วันได้ครับพี่อัดซ้อมมา
ก็สามอาทิตย์ได้แล้วครับ
ทำที่ได้เลย
ไปที่แล้วต่อยต่อยไว้วันไหน
วันที่เจ็ดครับ
วันที่เจ็ดเดือนที่แล้ว
วันที่เจ็ด มีนาเดือนที่แล้วนู่นเลย
ครับ
ก็เดือนกว่าๆแล้ว
ก็ถือว่าทำฟอร์มได้สวยมาไฟนี้ต่อยคู่เอกอเมริกันด้วยเนาะ
ครับ
พี่เพชรดำชกมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่อายุสิบสอง
สิบสอง
สองปี รวมๆแล้วพี่ชกมวยมากี่ไฟต์ได้ สามร้อยถึงไหม
ประมาณ ไม่น่าไม่น่าจะถึง
ไม่ได้ถึง
สองร้อยกว่าประมาณนั้นนะพี่นะ
ครับ
ไฟต์นี้เจอมหามงคล
ครับผม
พี่ว่าอะไรเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดของมหามงคลครับ
ก็น่าจะเป็นแข้งซ้ายครับแล้วก็เตะซ้ายครับ
แข้งซ้าย
แข้งซ้ายเตะซ้ายเรา
อืม
ใช่ครับ
ก็เตรียมไปอย่างดีครับ
ครับ
อาจารย์เฉียบวางเกมวางแผนไง
ก็บังซ้ายดีครับแล้วก็ออก ไปเรื่อยครับตื้อเข้าไปเรื่อยครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับพี่ที่ต่อยหลังสงกรานต์
ก็ตาม อืม
ความรู้สึกที่แบบว่าคนเห็นคนอื่นเที่ยวบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเรา
ใช่กลับบ้านไปแล้วแต่ว่าเรายังคงต้องทำหน้าที่อยู่เป็นไงบ้างคะ
ถามว่าเสียใจไหมก็ไม่เสียใจครับเพราะว่าเรายังได้ต่อย
เดี๋ยวต่อย
คนอื่นเขาไม่ได้ต่อยครับ
ใช่เพราะว่ารายการช่วงสงกรานต์มาช่วงโควิดด้วย
ได้
ใช่ครับผม
บางคนที่ซ้อมมาก็คือ cancel หมดแต่ว่าเรายังดีที่เรายังได้ชกต่อ
ใช่ได้ขยับขยับร่างกาย
ครับผม
พี่ไปทำ มีครอบครัวยังครับพี่
ยังครับ
ผมมีครอบครัวปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ยี่สิบห้าครับ
มาแล้ว
ยี่สิบห้าปี
ครับ
วางแผนกับชีวิตไว้ยังไงบ้างครับ
ตั้งเป้าหมายยังไงคะ
ก็เก็บเงินไปเรื่อยครับ
ผ้าผืนผ้าใบ
มือไปเรื่อย
ก็ ถ้าถึงเวลาเลิกก็มันก็
พี่พี่คิดว่าประมาณกี่ปีครับพี่ไปทำ
ตามนั้น ประมาณน่าจะสามสี่ปีครับ
ๆสามสิบปี
ครับ
ตอนนี้คือชกได้ก็คือต้องเก็บกลัวให้ที่สุดนะช่วงนี้ก็แบบมีกำลังที่จะ
ครับผม
ชกอยู่
ใช่ครับ
ไฟต์นี้ความมั่นใจของพี่มากน้อยแค่ไหนครับต่อยที่
ก็ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
พี่เดียว่าไงบ้างก่อนชก
ก็ ก็ไม่ได้ว่าไงครับว่าต่อยตามเกมเราครับ
ทำเกม
ต่อตามเกมเราทำให้เต็มที่ไปก่อนนะพี่นะ
ใช่ครับ
เมียฉีดล่วงหน้าจากใครบ้างไหม
น่าจะเป็นพี่เอกครับน่าจะมีสองหมื่นครับ
พี่เอปัตตานี
สองหมื่น
สองหมื่น
ครับ
ได้รับการชูมือนี่ได้รับแน่นอนสองหมื่น
ใช่ครับผม
ตีลงเลยดี
โอเคอ่ะสุดท้ายนี้พี่อยากฝากอะไรถึงมหามงคลหน่อยค่ะ
อ่ามาสู้ให้กันให้เต็มที่ครับก็ น่าเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายก็ได้ครับ
สุดท้ายแล้วนะคะ
ครับผม
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ก็ฝาก เอฟ ซี เพชรดำแล้วก็ เอฟ ซี เพชรเกตเพชรครับแล้วก็ชาวบุรีรัมย์นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไฟล์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคค่ะวันอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายนนี้นะอย่าลืมติดตามฝากเชียร์กำลังใจให้กับทางด้านพี่เพชรดำเพชรเกตเพชรด้วยนะชกเอกนำรายการความสนุกดุเดือดจะมันแค่ไหนไปติดตามชมได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เพชรดำมากค่ะขอให้โชคดีค่ะ โอเค